อันนี้ก็เป็น feel แต่งตัวทำงานวันนี้นะคะ เป็นภาพแบบ feel นี้เลยนะคะ สาขาเราจะอยู่กับสาขาดนตรีนะคะ ทุกคนค่ะ พวกดนตรีกันล้อรอน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนกับคณะจัดแจงนะคะ งานก็จะเป็นงานมืออื่นด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อืมกลับไปรอบเบิ่งว่า มันจะเป็นยังไงตอนที่มีกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันเป็นบรรยากาศตอนการเตรียมงานนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งสาขาเรานะคะ ชั้นปีที่สองสาขานาฏศิลป์การแสดง มีภารกิจเยอะมากเทอมนี้นะคะ ปีนี้ก็คือภารกิจเยอะมากอ่างกันค่ะ แถมซ้ำไม่หนำหนำไม่ซ้ำมีแค่ สิบหก คนนะคะ ในสาขาปีสองนะคะ มีแค่ สิบหก คน แต่ว่ามีตัวตนจริงๆประมาณ สิบสอง คนนะคะ ทุกคนค่ะ อืม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะแบ่งงานกันยังไงทำก็ถือว่าเก่งอยู่นะคะ ก็มีแอบทะเลาะกันนิดหน่อยนะคะ มีปากมีเสียงกันแต่ก็ให้อภัยกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆทุกคนก็กำลังทำกัน อืม อ่าวันนี้เรามาจัดงานกันนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้กำลังผูกริบบิ้นอยู่ผูกไม้นะคะ เป็นงานบายศรีเป็นงานรับน้องของคณะเรานะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อันนี้เราเป็นสาขานาฏศิลป์และการแสดงอยู่กับคณะดนตรีสาขาดนตรีนะคะ ทุกคนค่ะ ดนดนตรีส่วนมากนะคะ ที่มาช่วยก็เป็นแบบแฟนหนูทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เป็นแบบสายงาน
สามีแห่งชาติ
เอ้า
อาร์ตี้
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
มึงไปตัดเอาเด้อ
แฟนเราก็คือตรงนู้นกำลังผูกผ้าอยู่นะคะแพนกล้องหรือยังคะ
เออเอาไปเลย แผนแล้วค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> เจ้าไปบอกเอา
วันนี้เราทำอะไรกันคะ
วันนี้เราทำการบูรณะจากพื้นที่ที่มันสะอาดทำให้รกนะคะ แม่แม่มาดูเลยจ้า
เอา คือวางสัน
คือจะเป็นการรับน้องพรุ่งนี้นะคะอันนี้จะเป็นซุ้มของ
เดี๋ยว
อันนาฏศิลป์และการกับดนตรี
นาฏศิลป์กับ กับดนตรี
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ สีประจำของเราคือสีทอง
เอาเหลืองว่าแมนตี
ดอกทอง สีม่วง
ให้ว่าไปทัว
เดี๋ยวคือผูกคือผูกสีนี่
สีม่วง คือเป็นสีใหม่ประจำ
เป็น
เอาฟอนต์น่ารักอยู่นะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
พี่คนตีแฟนไม้ไผ่เองจ้า
อ้าว
นักดนตรีที่มีทั้งหมดเป็นแฟนไม้ไผ่จ้า
วงเล็บแฟนอาร์ตี้ด้วยคนหนึ่ง
วงเล็บแฟนเอสตี้ด้วยคนหนึ่ง
คนตีกลอง
ไม่ได้จ้า
อ้าว ต้องออกสื่อ
โอ้ยเบอร์ให้อะไร
แล้วหมักฟิวนั่นนอนแล้วขึ้น
มันแตกเลยนะ
อืมเพิ่นมาไปอุบลบ่กล่าวเสียเด้
อ้าว
มาคักของอุบลนี่ ไปเป็นเดือนสองเดือน
อุบลอุบลมันเทียนไงได้นาง
น้อยเพิ่นมา
อืม
เทียน
กวางแม่เบิ่งคอยจากนั้นลงมานี่
เทียนมันเลิศอุบลเทียนมันเลิศมันเป็น
เห็นบอ
มันเป็นอารยธรรมแห่งการแห่เทียนเราถึงอันถึงฤดูแล้วเราก็ต้องไปนั่งเทียนนะคะ
ว่ามัน นี่อู้เลิศ สีว่าท่านไหนแห่งเบิร์ดติ้น
ไม่หอมแม่
บอกมันเอามาให้มันก็เสือเฮานี่นะ ผู้ใดสิมาแย่งทุ่งชิงทุ่งอีกล่ะ
มาเถอะ มัดอันนี้สิแม่ เอาเขาจะสาขาเข้าไปไงดี
เอายัง
เอารวดมารวดมา
เอาทุ่งมาหยัง
เอาเขาบอกเอาใจเขาเอา
นี่ดิดนตรีนาฏศิลป์
เอารวดมารวดมา
เออ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศ กำลัง กำลังตกแต่งนะคะ เป็นฟีลแบบผ้าป่าอะไรประมาณนี้ นี่นะคะบริเวณเขตของของเราคณะดนสาขาดนตรีกับนาฏศิลป์และการแสดงนะคะ คุณสาวอำตังกำลังขึงลวดผ้าป่า กำลังขึงนะคะทุกคน เออเลิศ นี่นะคะ สาวอำตัง สาวอำตังเคลียร์งาน นี่ผู้ผูกธงนี่แหละพี่น้องเบิ่งไว้
อืมเป็นยังไงล่ะ ตั้งอยู่
เออเอา
อันนี้คืออะไรคะ น้อยอันนี้คืออย่างมึงเอามาเห็น
เอาใส่ไป
มันก็จะไปโชว์ไปที
อืมเออเออเอาอย่าไปเฮ็ด
อย่าทำมันเสียวนะบอแปะ
มันสิบ่ฟีด
มาแต่เหลี่ยมเหลี่ยม คือมาตูตู
มากูตู
ยาวยาวแค่นี้
นี่เป็นอุตูของท่าน นี่แม่ก็เป็นเถาๆอย่างเงี้ยของท่าน
เอา
ดาบ
ผู้ว่าดนตรีจบมาแล้ว นี่ โรงเหล้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาประดิษฐ์ประดอยเป็นอะไร อืมเขาจมมาแต่หลังตึกพุ่นที่พี่น้อง จะมันดีให้ อืมอืมสวย เออ เปิดร้านเลยติ แปม มักผู้ใด ผู้บ่าวดนตรี เอ้ย ตินี่นี่นี่ติรออยู่แม่นบ่ บักนางนี่ก็รอ เออนี่ก็รอนี่ปัง เออเสียวเสียว
เอฟเอ็นน้อยโก้ สุกี้น้ำปั้น
เปลี่ยนขึ้นนับสองเทีย
กับไป
ยังไม่เสร็จนะคะ
บอกว่าถ้าสัว ว่าไม่ขายขึ้นกระด้งกระหยังเอาแล้วสิไปหอยแล้วก็บอกซะ
ตั้งแต่บอมแปมมายังมาบอกเนี่ย
ผู้บอกว่า
ไม่เห็นปะ
ของไอ้ผู้ติด
นี่มันไม่เห็นบอฟิล เอาใหม่ต่อเป็นสองฟัง
กำลังนะจ๊ะจะเสร็จแล้ว
อันนั้นลงอ่ะ
เออ ก็นั่นไง ก็ถึงแบบ
ไอ้ปงลงอ่ะ
คน
แล้วกูไปซื้อน้ำกินโคตร
ไม่หายตัวยางกัน อันนี้กิ้งใหม่ปะ
ตัวไหนมึงดิ
อันนี้เป็นกิ้งใหม่